สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook กันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า KMM-TH ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บอันแรกนี้เลยนะครับให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์ก็ประมาณนี้นะครับก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอ ชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับ แล้วก็รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กถูก 2 อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ KMM เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มคนเข้ากลุ่มของ Facebook นะครับ ขั้นตอนแรกให้มาที่หมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ก็มาตรงอันนี้นะครับ เพิ่มคน อันนี้นะครับ เพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook นะครับ แล้วก็คลิกไปได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ บริการนะครับก็ให้ทุกคนเลือกอันนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ 4892 นะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกอันนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่กลุ่มของเรานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้กลุ่มมีอยู่ 1,900 นะครับ 8,900 นะครับให้ทุกคนก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ100นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสัก100ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึง4บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะบอกอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อังเปา Wallet นะครับ แล้วก็เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ ก็มีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้กันได้นะครับ บริการของเรานะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ลองเลื่อนดูกันได้นะครับ มีเยอะนะครับ หรือใครจะคลิกดูรายละเอียดด้านหลังนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ @LINE kmm-th ได้เลยนะครับ และอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ หรือใครจะอยากสแกน QR Code ด้านขวานี้ก็ได้นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์อีกทีนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูนะครับ ว่าตอนนี้ยอดคนเข้ากลุ่มขึ้นอย่างนะครับ ตอนนี้มี 8,900 ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นไวมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ